คุณดิฉันดีใจเข้าสู่เดือนเมษายนแล้วนะคะเตรียมค่ะทั่วไทยเตรียมเปียกปอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สงกรานต์ยี่สิบเอ็ดวัน
เตรียมศาสตร์สนุกปักหมุดไทยแลนด์ค่ะ แต่ใครจะปักที่จังหวัดไหนอำเภออะไรหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่คุณเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วแต่แล้วแต่สะดวก
แต่เราเล่นกันที่ไทยแลนด์เราเนี่ยแหละอืม
ใช่ค่ะก็คือปีนี้พิเศษนะคะเราจะเริ่มช่วงเทศกาลก็คือตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะ
ค่ะ นับหนึ่งวันนี้เลย
หนึ่งเมษายนไปจนถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนนะคะสำหรับการจัดงานมหาสงกรานต์
อือหือ
World สงกรานต์ Festival นะคะประเพณีสงกรานต์ไทยหมุดหมายนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะซึ่งในปีนี้อย่างที่บอกนะคะก็จะมีการดำเนินงานผ่านเครือข่ายวัฒนธรรมเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศและห้าสิบเขตในกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนค่ะโดยระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการจัดขบวนพาเหรดสงกรานต์ยิ่งใหญ่นะคะพร้อมนำเสนอความวิจิตรตระการตาสะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ไทยบริเวณถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวงภายใต้ชื่องานว่ามหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยทางรัฐบาลเนี่ยหวังว่าการจัดสงกรานต์ในครั้งนี้จะเป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะต่อยอดไปสู่ภาคเศรษฐกิจเป็นเม็ดเงินและก็รายได้สู่พี่น้องประชาชนค่ะ
อ่า
ขณะที่เดี๋ยววันที่เก้าเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครจะมีการจัดแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลสงกรานต์โดยจะมีการให้รายละเอียดค่ะเกี่ยวกับกิจกรรมสงกรานต์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะซึ่งจากข้อมูลที่ได้รวบรวมเอาไว้เนี่ยจะมีการจัดงานในพื้นที่ต่างๆจำนวนหนึ่งร้อยหกจุดด้วยกัน
โอ้ร้อยกว่าจุดเลยนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีจุดไฮไลท์นะคะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า จุดค่ะแบ่งประเภทงานออกเป็นสองประเภทหลักนะคะแล้วก็จะมีการเปิดเผยแผนที่แสดงจุดจัดงานในการแถลงข่าวในวันที่เก้าเมษายนนี้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
อย่างที่บอกประเภทงานที่แบ่งออกเป็นสองประเภทเนี่ยก็คือ
สองประเภทคือ
เปียกน้อยค่ะ
โอ้โห เหมือนกินเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรอย่างนี้
เปียกน้อยกับเปียกมากค่ะ
อันนี้มีเปียกน้อยและเปียกมากให้ได้เลือกกันเลยตามสไตล์ที่ชอบเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เปียกน้อยก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
งานสงกรานต์สายวัฒนธรรมเปียกน้อย
เปียกน้อย ใช่
ก็มีเป็นหลายที่เลยนะ มีทั้งท้องสนามหลวง ถนนราชดำเนิน
อืม
อันนี้จัดโดยรัฐบาลแล้วก็ททท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะมีขบวนพาเหรดจาก
ค่ะ
ห้า ภูมิภาค ผู้จัดงานเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างประสานงานร่วมกันในเขตพระนครอยู่ดูเรื่องความปลอดภัยการสัญจรนะคะ เพราะว่าเป็นกรุงเทพชั้นในนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังด้วยนะคะ
ค่ะ
มีลานคนเมืองตรงนั้นด้วย เป็นสถานที่ที่ปกติแล้วทัวร์เขาก็จะไปท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ใช
ก็อาจจะต้อ่งจัดระเบียบเรื่องของการเดินทางตรงนั้นนะคะซึ่งจุดนั้นเนี่ยจะมีพิธีการจะมีวิธีการปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์ตามประเพณีมอญโบราณ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีการแจกน้ำพระพุทธมนต์ที่ปลุกเสกแล้วนั้นน่ะให้กับประชาชนที่เข้าร่วมงานด้วย
ค่ะ
อันนี้คือเปียกน้อยค่ะไปดูเปียกมากกันบ้างคุณสันพร
เปียกน้อย ค่ะเปียกมาก
เปียกมากก็คืองานสงกรานต์ ศาสตร์สนุกเปียกมากนั่นเองนะคะ เป็นสงกรานต์สายสนุกนะคะ
ค่ะ
ก็เข้าสารเลยค่ะ อันนี้ดังสุดๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีความได้รับความนิยมทุกปีนะคะ
แน่นอน ใช่ค่ะ
ก็จากการนำบทเรียนมาจากปีที่แล้วด้วยมาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องห้องน้ำ การติดตั้งป้ายการทางออกฉุกเฉินถาวรที่ให้เห็นให้ชัดอ่ะ
ค่ะ
เผื่อใครต้องการที่พึ่งอ่ะนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เดินทางได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ การจัดเส้นทางเข้าและออกที่ทำให้มันลดความหนาแน่นในพื้นที่ไม่ไปแออัดกันตรงจุดใดจุดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่กันสีลมค่ะ อันนี้ก็กรุงเทพชั้นในจริงๆนะคะ ย่านอสังหาริมทรัพย์ย่านบริษัทชั้นในนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติเป็นวันหยุดเนี่ยก็จะโล่งเลย เราจะเห็นนะคะว่า
ค่ะ
โอ้คนแทบจะไม่สัญจรผ่านตรงนั้นเลย แล้วก็ที่สำคัญมีให้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอสด้วย
ไปง่ายไปง่ายนะคะ
นะใต้ดินก็ด้วยนะคะที่บริเวณถนนสีลม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้อยู่ในโซนของเปียกมาก ก็จะปิดถนนกันเลยทีเดียว
ค่ะ
จัดงานให้เล่นน้ำโดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสำนักงานเขตบางรักเจ้าของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ผู้ประกอบการย่านสีลมนั่นแหละนะคะ
ค่ะ
ก็คาดว่าประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานเทศกาลเนี่ยต้องมากขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะคะ เพราะว่าปีนี้ทั้งรัฐและเอกชนเนี่ยเขาจัดตลอดทั้งเดือนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลด้วย ส่วนกรณีที่มันมีปัญหาอยู่บ้างอย่างเช่นวินมอไซค์ที่เขาขึ้นค่าโดยสารช่วงเทศกาล
เอออันนี้ต้องดูแลนะ
กรุงเทพมหานครจะรับไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะอ่า
ค่ะ
ก็คืออาจจะเป็นกระทรวงคมนาคมนะคะ
อืม
แล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาด้วยความที่เขาดูพื้นที่เป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบ เขต ก็จะไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่งในเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์นะคะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่วินมอเตอร์ไซค์เลยฉันเห็นตุ๊กตุ๊กก็มีนะเขาชอบเหมานักท่องเที่ยวอ่ะ
ค่ะ อา เหมา ๆ ไม่ได้นะคะ
อืม
เป็นหน้าเป็นตาเราต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะ
ใช
นะคะทำให้ถูกต้อง
่ อืม
เขาจะได้มาแล้ว แล้วก็จะได้มาอีก ปีหน้าก็จะได้มาเรื่อย
อืม
ๆ มาทุกครั้งนะคะ
ใช
ในช่วงเท่ศกาลแบบนี้นะคะ
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าทุกคนจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ
ค่ะ